อ่ะถึงไหนแล้วโอเคมาเรื่องมารูปอุปกรณ์ประวัติในการที่แบบทำไมถึงโมอุปกรณ์เว้ย เมื่อก่อนผมก็ใช้ เอฟเฟกต์เหมือนทุกคนเลย มีอะไรเขาว่าดีกูก็เอาอะไรที่มัน blue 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 กูมาใส่หมดอะ อะไร blue blue อะ <laughs> แบบว่าอะไรที่แม่งมีคำว่า blue กูนี่กูเอาเลยอะอันนี้ดีกว่าอย่างแบบอะไรนะ Blue Driver อะไรเงี้ย TS9 อะไรเงี้ยที่เขาว่าแบบ TS9 ตอนนั้นยังไม่รู้เลยยังโง่ขนาดนั้นนะBlue Driver มีอะไรอีกวะ จำไม่ได้แล้วอะ มีอยู่แบบใช้ประมาณ5-6ก้อนแต่ก็ไม่ได้เยอะมากแต่ก็ประมาณนึง มาจัดบอร์ดเลยเหมือนคนอื่นแหละ เสร็จปุ๊บ เราก็เล่นไอ้เหี้ยมันก็แบบ มันไม่เหมือนไอ้เหี้ยมันไม่เหมือนอะ ไม่เหมือนในเพลงที่เราได้ยินอะ เสร็จปุ๊บ จนวันหนึ่งไปเล่นที่แอเทียร้านพี่ปง พี่ปงตอนนั้นใช้ Blue Junior เว้ย แล้วผมก็เล่นเฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมเสียงมันใกล้เคียงขึ้นเลยวะ ไอ้เหี้ยถ้างั้นแม่ง อยู่ที่แอมนี่หว่าแอมต้อง Blue Junior เว้ยเพราะแม่งคือ Blue Junior ใช่ไหมไอสัตว์แม่งมี blue ไอ้เหี้ยกูต้องซื้อ วันรุ่งขึ้นผมซื้อเลยเว้ย ผมจำเลย 19,500 ซื้อ ตัวแทนเลยของใหม่เอี่ยมเลยไปซื้อเลย 19,500 ตอนนั้นมันยังตอนหลังมันขึ้นมา 23,000 อะไรสักอย่างเนี่ยซื้อมาเสร็จโอ้โหแม่งยกไปทุกที่เลย ยกไปทุกที่เลยค่าตัว 400-500 ผมก็ยกหมด ยกหมดเพราะว่าเราเฮ้ยเล่นแล้วแบบเฮ้ยมันอยู่ไปยกไปเล่นแล้วอยู่เสร็จปุ๊บ เราก็เล่นไป เฮ้ย แม่งต้อง reissue แม่งทำเหมือนเดิมแม่งทำเหมือนดั้งเดิมเว้ยต้องใช้ Deluxe Reverb Reissue 65โอ้โหไอสัตว์แม่งสุดยอดต้องซื้อละ ขาย Blue Junior ทิ้งซื้ออ่ะ Deluxe Reverb ยกไป Deluxe Reverb ยกไปยกไปทุกที่เลยยกไปทุกที่เลย เสร็จปุ๊บ เอ้ยผมขอกลับไปที่ Blue Junior นิดนึง Blue Junior นิดนึง มีอยู่ครั้งหนึ่ง Blue Junior แม่งไม่ติดไฟไม่เข้าผมว่าไปส่งช่าง ช่างบอกว่า สาย AC power มันงอมันหัก มันคือสายขาดข้างในอ่ะ ผมก็เลยบอกช่างงั้นเอ้ยช่างงั้นช่างทำเป็นเต้าให้ผมเลยแล้วกันเพราะว่าผมจะได้ซื้อเปลี่ยนง่ายๆ ใช่ไหมแล้วทีนี้ผมก็เลยกะว่าแบบ กูซื้อของแพงเลย กูซื้อของแพงเลยเพราะว่า กูต้องการให้แบบไม่ต้องพังอีกคือเราจะคิดที่ว่าไม่พังอีก เสร็จปุ๊บผมไปซื้อ ไปร้านบอมบอมอ่ะ ก็จะบอมบอมนะที่อยู่ที่ตอนนั้นอยู่ที่ฟอร์จูนเนี่ย ก็จะขายพวกสายแพงๆใช่ไหมผมก็ไปซื้อ มันเป็นสาย power ชื่อแป้งโกะแป้งเกะอะไรมันอย่างรู้เป็น แบรนด์ญี่ปุ่นน่ะ สวยงามสายถัก แล้วผมก็ใช้ ไปซื้อนั้นก่อน แล้วผมไปเสียบไปเล่นเว้ย ไอ้เหี้ยเสียงแม่งเปลี่ยนเว้ยเสียงแม่งเต็มเว้ย บอกเฮ้ยไอ้เหี้ยมีงี้ด้วยเหรอวะ หลังจากนั้นเว้ยแล้วผมก็ไปซื้อสายแจ็คเว้ย ผมก็ไปซื้อ สายแจ็ค Monster ที่นั่นแล้วมาใช้ เฮ้ยไอ้เหี้ยเสียงเต็มว่ะ หลังจากนั้นผมก็ไปซื้อสาย power อีกเว้ย ผมไปซื้อสาย power อนิสิตพัท ไปสั่งที่บอมบอมทำเส้นประมาณ น่าจะหลายพันน่ะเกือบหมื่นน่ะไม่ถึงหมื่นมั้งน่าจะ 6-7 พัน 8,000อะไรประมาณนั้นน่ะสีเขียวหัวฟูอะไร หัววัดเกตโอ้โหเชี่ยเสียบโอ้โหแม่งเสียงแม่งใหญ่หมายเลยเสียงแม่งดีแบบสุดยอดหลังจากนั้นเว้ยชอบอนิสิตพัทเว้ยไปซื้อสายแจ็คอนิสิตพัทอีก เส้นเอาแบบ top เลย top เลย เส้นละหมื่น top เลยตัวสีม่วงเลย เสร็จแล้วไปเล่น แบบโหใช้ตลอดสักพักสายมันใหญ่เว้ยแม่งงอ พองอเสร็จอ้าวเหี้ยเดี๋ยวไปทำซ่อมเดี๋ยวเราก็ส่งให้ร้านที่ซื้อแหละแต่ว่าเขาก็รับคือมันเขาซ่อมให้นะไม่คิดตังค์อะไรเงี้ย แต่พอไปมากๆเขาก็บอกว่าคือมันพังตลอดอ่ะมันหักตลอดเพราะมันใหญ่ไง เขาก็บอกว่าคือมันไปใช้ในสตูดิโออะไรเงี้ยเราก็บอกอ๋อเหรอสงสัยแบบไม่ไหวแล้วว่ะเราต้องหาสายอื่น ทีนี้พอเราเริ่มมีประสบการณ์ในการโมแล้วเราเริ่มโมสายไฟเริ่มโมเปลี่ยนสายลำโพงอะไรใช่ไหมเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มแบบ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูไปบ้านหม้อดีวะ บ้านหม้อเนี่ยไปกับอูเลย พี่เอาแบบนี้เมตรนึงครับแบบนี้เมตรนึงแบบนี้เมตรนึง ซื้อแม่งแทบจะอย่างละเมตรในร้านมันอะไปทุกร้านเดินอันไหนหน้าตาขออย่างเดียวคือใหญ่ๆ เพราะคิดว่าสายใหญ่แม่งดีเว้ยแม่งเต็มเอาใหญ่ๆเลยอะไรใหญ่ๆแม่งมาไอ้เหี้ยหัวก็ใส่ยากแม่งต้องโมหัวแจ็คแม่งลำบากแม่งก็ใช้ก็ขาดหักอีกเสร็จปุ๊บ เราก็เลยลองเปลี่ยนใหม่มั่งเอ้ยลองแบบไม่สนใหญ่ละลองให้หมดดีวะ ไอ้เหี้ยกลายมันสายเล็กแม่งดีกว่าเว้ย เสียงแม่งสดกว่าแม่งผิวแม่งขยี้ดีกว่าผมก็มาคิดว่าเอ้ยทำไมอย่างนั้นวะ ผมก็เลยแบบ ดูอ๋อไอ้เหี้ย มันเป็นเบอร์ที่มันใกล้เคียงกับที่ wiring ข้างในเว้ยเพราะข้างใน wiring ในที่มันเป็นสายถัก Fender อ่ะมันเป็น22 AWG แล้วที่เราใช้เนี่ยมันเป็น24บ้าง20บ้างมันใกล้เคียงจากนั้นผมไปหาแบรนด์ที่แม่งเป็น24 22คือผมลองทุกแบรนด์ที่เป็น22 AWG ผมรู้แล้วแม่งขอกูขอ22 AWG แบรนด์ร้านพี่มี A2 AWG กี่แบรนด์ผมเอามาอย่างละเมตรผมเอาหมดเลย หลังจากนั้นผมก็เลยรู้อ๋อเชี่ยแบรนด์นี้แม่งเป็นแบบนี้ว่ะแบรนด์นี้แม่งเสียงหนาหน่อยแต่แบรนด์นี้มันแต่ว่าถ้าเป็น22 AWG ปุ๊บมันจะเท่ากันเว้ยเสียงมันจะเป็นออกในทางที่เดียวกันเสร็จปุ๊บไอ้แบรนด์นี้แล้วผมก็ลองมาแบบด้วยการเวลาบัดกรีได้กลิ่นบ้างจับบ้างคือแบบโง่ๆควายๆเลยงอเอ้ยมันจับมันแข็งมันนิ่มเอ้ยมันต้องแข็งเท่านี้ว่ะมันถึงจะได้แบบมันได้อารมณ์แบบ original ที่เราต้องการ Fender original ที่เราต้องการจากนั้นเราก็ซื้อเวลาซื้อเสร็จเราจะดำเราก็จับบีบแล้วก็ใช้ความรู้สึกเอาอะ กดกดกดเฮ้ยมันต้องแข็งเท่านี้เพราะว่ามันชุบดีบุกเนี่ยมันจะมี ปริมาณของทองแดงไม่เท่ากันไม่ได้หมายความว่าทองแดงเยอะแล้วจะดีนะไม่ใช่นะคือต้องแข็งนิ่มเท่านี้มันจะกำลังดี หลังจากนั้นเราก็แบบอะไรเงี้ย
รับชมจนจบนะครับผม ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนช่วยโดเนทตามนี้ด้วยนะครับผม จะได้เป็น ทุนทรัพย์ในการทำคอนเทนต์แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับผม เราจะพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับผมมากครับผม ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยครับ